นึกว่าผมบ้าคนเดียวก็หลายคนกันนะเห็นที่สระบุรีก็มีคนหนึ่ง
อ๋อ
คนนั่นแหละ
พี่ทนายใช่ไหม
ที่สระบุรีชื่อทนายแหละ
พี่ทนายผมถ่ายเมื่อวานไง
อ่า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อ
สมพงษ์วนาครับ
ครับ อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่คลองสี่นะครับ
อยู่คลองสี่
อยู่ปทุมนี่แหละ
ตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆมั้งเนี่ย
บ่ายโม งกว่า
แดดยังเปรี้ยงอยู่เลย
อีกเดี๋ยวผมก็มีภาระเดี๋ยวมาถ่ายรูปกับน้องแล้วจะกลับไปรับแฟนเขาเลิก3
อ๋อ
ทุ่ม
อ๋อเลิก3 ทุ่มเอ้า
ดูไม่ได้หรอกก็ดู
มาตอนนี้บ่ายโมงกว่าจะรอจนกว่าจะได้ถ่ายรูปกับน้องเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเรา
ก็ประมาณสักนู่นนะสักทุ่ม2 ทุ่มนู่นนะ
ไม่รู้เขาจะมาตอนไหนไม่รู้
ก็ประมาณสัก
เขาก็ต้องพักผ่อนแล้วเนาะ
2 ทุ่ม ใช
ทั้งกลางคืนก็ทำงานทั้งคืนเนาะ
่ ครับ2 ทุ่มก็ถ่ายรูปเสร็จก็กลับไปรับแฟน
แล้วแฟนสามเลิก
เลิก3 ทุ่มใช่ไหม
3 ทุ่มเราต้องไปให้ทันนะไปต่อ
แฟนพี่ทำงานที่ไหนเนี่ย
MK ครับ
ไกลไหม
ก็เนี่ยอยู่แถวบ้านแหละคลองสี่ทะลุนี่ก็ถึงแล้ว
โอ้ ใกล้ๆเนาะ
ใกล้ๆ แล้วก็ลูกก็ไปฝึกงานอยู่ก็ห่วงลูกทั้งหมา7 ตัว
โอ้
<laughs> มีภาระ
มายังไงครับเนี่ย
มันรถกระบะจอดอยู่นู่น
รถกระบะจอดอยู่นู่นเลยใช่ไหม
นะ
ผมมาจากไอ้สระบุรี ขึ้นทางต่างระดับ
แล้วก็
ไปกลับรถมาอู้8-9 กิโลกว่าจะถึง รถติด
ผมขนาดอยู่แถวนี้ผมยังจับ GPS เลยกลัวหลง เมื่อก่อนจับมาหาผู้รู้จักมันพาไปนู่นคลองเปรมนู่น
<laughs> ขนาด ขนาดคนพื้นที่ยังจับ GPS ใช่ไหมเนี่ยโอ
แล้วไม่แน่ใจไง
้ แล้วมานี่ ตั้งใจจุดประสงค์ยังไงบ้างเนี่ย
ก็อยากมันก็อยากสัมผัสน้องหน่อย
อยากจะสัมผัสใกล้ชิด
ทำไมทำให้เสียงเราติดหูขนาดนี้
ชอบ
เราก็ผ่านมาเราก็ดู
ครับ
ฟังหมอลำเนี่ยแต่ไม่เคยเสียตังค์นะดู YouTube เอาอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ ครับครับ เป็นคน
คนอยู่ขอนแก่นครับเกิดขอนแก่นแต่มาโตอยู่กรุงเทพครับ
แต่ว่ายังพูด
ยังไม่ได้ก็
ภาษาอีสานไม่ได้เลยใช่ไหม
มันก็ได้แน่เดี๋ยวก็ตกของข้าเจ้า
อ๋อ <laughs> คนพื้นเพคนขอนแก่นเนาะแต่ว่า
คนขอนแก่นชุมแพมาโตมาตั้งแต่ 7 ขวบเนาะ
มาโต อยู่กรุงเทพเลยโอ้ 7 ขวบเลยเนาะ
ก็พ่อจีน
อืมพ่อ
พ่อก็รับมาอยู่ที่นี่
ครับพ่อเป็นคนจีนเนาะอ๋อชอบน้องอุ๋งอิ๋งยังไงบ้าง
ก็มันเสียงมันแปลกแล้วมันติดหูเราเลยอย่างเฉลิมพลอย่างพรศักดิ์เราก็ฟังแต่เราก็ไม่เสียเงินฟังอ่ะ
อืม ครับ อา
ก็ฟังดูใน YouTube อย่างนี้นะ ฟังแบบไม่ต้องเสียตังค์
แล้วพูดถึงบุคลิกนิสัยน้อง
มัน เป็นเด็กมหัศจรรย์แล้วก็คือ น้องทนที่ว่า ไม่ลืมตัวตนที่แท้จริงไง
เป็น
ไม่หลงกระแส แสงสีที่ได้
อ่า เป็นคนคันเว้าภาษา บ้านเราก็เป็นคนบ่ลืมตัวเนาะเป็นคนไม่ลืมตัวไม่ลืมพื้นถิ่น
ใช่ แล้วเด็กจะเป็นคนกตัญญูแล้วได้แบ่งปัน
ครับ
อืม แม้ได้น้อยได้อะไรก็แบ่งปันพ่อแม่ในวง
อืม ครับ
จะไปได้อีกนานเลยครับผมว่าเด็กคนเนี้ย
แล้วติดตามน้องขนาดไหนดูยูทูบแต่ละวัน <chuckles>
ดูทุกคลิปนุ่งแต่น้องขึ้นวงเสาน้องตั้งแต่ออดิชั่นหลังห้าน
อา ตั้งแต่มาวันแรกเลยใช่ไหม
ตั้งแต่มาวันแรกเลยแต่ก่อนหน้านั้นไม่ดูไม่ติดเลยไม่รู้จัก
อืมไม่เคยรู้จักเกาะมาก่อนใช่ไหม
ไม่รู้จัก
แต่พอมาได้เห็นมาได้ดูมาได้ติดตาม
ไม่ได้ฟังเสียงเลยตะเวนจ้านี่ติดหูมาตั้งแต่นั้นดูทุกคลิป ก็คิดว่าเกม
เป็น
Fortnite ไม่ได้เล่นตอนนี้
เมื่อก่อนติดเกมเหรอเนี่ย
ติดเกมคนแก่
อายุขนาดนี้แล้วติดเกมเหรอ
ลูกเขยพาเล่นดีครับ
<laughs> เคยมาเล่น
แต่ก่อนเล่น Free Fire นะ
<chuckles> อาๆๆ
Free Fire เดี๋ยวนี้มันไปเปลี่ยนเป็น Fortnite
อา แล้วทุกวันนี้เกมกับยูทูบอันไหนดูเยอะกว่ากัน
สอง ยูทูบแล้วตอนเนี้ยเกมเล่นบ้าง
อะฮะ
เวลาน้องไม่มีคลิปก็ เล่นเล่นเกมฆ่าเวลาแต่
อืม
รอน้องรอคลิปน้อง
อ๋อ แล้วเพลงน้องอะเป็นยังไงบ้าง
มันเข้าได้กับทุกวัยเพลงมันไม่ฟังแล้วปวดหัว
เป็นเพลงที่แต่งออกมาแล้วมันเข้าได้กับทุกวัยจริงๆเนาะ
มันฟังสบาย ใช่
เหมือนเราเข้าไปอยู่ในเพลงเนาะ
ตอนแรกผมสังเกตดูก็มีแต่40 อัพเนาะ
อา
ตอนนี้มันทะลุถึงคนรุ่นเดียวกับน้องแล้วอ่ะ
ๆใช่
มันทะลุไปแล้ว
ครับ
มันฟังได้หลายหลายรุ่น
เป็นเพลงฟังง่ายไม่ต้องคิดมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือพอฟังเพลงเนี้ยเหมือนใครฟังก็เหมือนกับเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเพลงเลยอะเนาะ
ใช่ ใช่
หอบฝันมาหลังฮ้านเนี่ย
เพราะเราก็ลำบาก
ครับ
แม้จะมีพ่อแล้วเราก็ มาเราก็สู้สู้ด้วยตัวเองเราก็ผมก็จบแค่ม.3
อืม
ไม่ได้จบสูงหรอก
ครับ ครับ
ก็รับซื้อของเก่า <chuckles>
อ๋อมี
เดี๋ยวนี้ก็ไปบ้างไม่ไปบ้างลูกโตหมดแล้ว
<chuckles>
ลูกคนเล็กก็จะจบปริญญาตรีก็เลยชิวๆเออ
อาสบายแล้วทุกวันนี้
คนโตก็ทำงานนู่นอยู่ระยอง
เออ
ซื้อบ้านอยู่ระยอง
ครับก็มีเวลามา
อืม
ดูมาอะไร
แล้วก็ชิวๆเราไม่ต้อง
ยูทูบขึ้นเยอะ
ใช่เราไม่ต้องหาเงิน100%แล้วเดี๋ยวนี้อะแฟนก็ช่วยอยู่
ครับ ครับ อืมถึงว่าเมื่อก่อนนี้ต้อง
อืม โอ้ตอน
ต่อสู้ดิ้นรน
ตอนลูกยังไม่จบโอ้โฮ
อ๋อแล้วพอฟังเพลงปุ๊บ
อืม
เหมือนตัวเองอยู่ในนั้นเลยใช่ไหม
อืมขนาดคอมโมโดแฟลตชั้น3ชั้น4ยังขึ้นไปเอาลังเบียร์10-20 ลังเขาไว้บนบ้านเขายังขึ้นไปเอา
อ๋อ อาๆๆครับ
ลูกคนโตยังเรียนอยู่นะ
อาๆนั่นคือ
เออช่วงนั้นน่ะช่วงสู้
มันเหมือนมันเหมือนชีวิตต้องสู้เหมือนน้องอุ๋งอิ๋งในเพลงอะเนาะ
เออใช่
อ๋อ สุดยอดเลยเนี่ยมาตั้งแต่บ่ายโมงกว่าๆแดดเปรี้ยงๆบอกว่าจะรอถ่ายรูป
ถ้า ปกตินี่นอนแล้ว <chuckles>
อืม
ช่วงนี้จะนอนแล้ว
ใช่ไหม
อา
แต่ว่าวันนี้ตั้งใจมาเลย
ก็อยู่ใกล้บ้านด้วยถ้าไกลกว่านี้ก็ไม่ไหวอายุมากแล้ว
เออกี่กิโลคลองสี่จากนี่กี่กิโล
โอ้10กว่ากิโล
10กว่ากิโลเนาะอืม
อืม
เนี่ยผม มีน้องสาวอยู่คลองสามเนี่ยว่าจะไปก็ สงสัยจะไม่ไปแล้วเพราะว่าดูรถเมื่อกี้ติด เยอะเลย
เดี๋ยวช่วงเย็นจะติดเยอะกว่านี้
ใช่ก็เลยไม่อยากจะไปเดี๋ยวไปหากินข้าวอยู่โลตัส ใกล้ๆนี่แหละอืมไปตากแอร์อยู่โลตัสอาศัยแอร์โลตัสสักพัก
รถไฟฟ้าลูกคอกเขาเข้าห้างหมดแล้ว
<laughs> ฝากอะไรถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้าง
ก็ขอให้ปังๆต่อไปข้างหน้าครับทั้งวงทั้งศิลปินทุกคนนะครับขอให้มีงานในการราบรื่นอย่าพบอุปสรรคขัดขวางอะไรขอให้ผ่านไปได้อย่างราบรื่น ครับขอบคุณครับ
ก็ คุณพ่อเช่นกันเนาะดูแลสุขภาพให้สุขภาพแข็งแรง
ครับ
ให้อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆเนาะ แล้วก็เป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อยไปแนวนี้ดนๆเด้อพ่อเด้อ
อีกสอง อีก2 เดือนอีก2 ปีก็60แล้ว
น่านโอ
แล้วพี่เท่าไห้ร่ครับ
ผมเหรอผมยัง50นิดๆ <laughs> 50นิดๆ
อ๋อ
<laughs> ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้
ครับ ครับ
นะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
แล้ว เดี๋ยวรอน้องเนาะถ้ามีโอกาสก็ได้ถ่ายรูปกับน้องแล้วก็ถ้าเกิดว่ากลับไปส่งแฟนแล้วอยากจะกลับมาอีกกลับมาดูเต็มวงเลยวันนี้นะ
คงจะนอนดึกไม่ไหวครับ6 ทุ่มแล้วก็ต้องนอนแล้ว <chuckles> ครับครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ